เย้ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูฝ้ายเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับสระอะไรดีนะ โอเค ยังไม่บอกหรอก เดี๋ยวเรามาทายปัญหาอะไรเอ่ยกันดีกว่า มาค่ะ ทุกคนพร้อมไหมคะ อะไรเอ่ยวันนี้ แปดคำ โอเค ไม่เสียเวลาถ้าพร้อมแล้ว ผลไม้อะไรเอ่ย เปลือกสีน้ำตาล ไม่หนา แกะออกมารสชาติลูกกลมประมาณเท่านี้ค่ะ หวานหวาน หรือเอาไปอบแห้งก็อร่อยเหมือนกัน บ้างเขาก็ไปทำเป็นน้ำผลไม้ก็มีนะคะ อะไรเอ่ย อ่าให้ดูรูป ทราบไหมคะ อ่าเก่งมากค่ะ มันคือ ลำไยนั่นเอง เผลอเลยดูภาพ อันนี้เรียกว่าอะไรอะไหนๆก็ดูละ เรียกว่าอะไรคะ อ่าบันไดค่ะ บันไดเก่งมาก โอ้ยไม่ทายอะไรเอ่ยเลย ต่อไปค่ะ เอ่อ เป็นสิ่งมีชีวิต มีตั้งแต่ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ให้ร่มเงา ตอนเช้าให้ออกซิเจนแก่เรา ตอนคืนเขาให้คาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เขาคือ อะไรคะ อ่า ต้นไม้นั่นเอง ต่อไปค่ะ เป็นยานพาหนะ รู้จักยานพาหนะไหม ยานพาหนะคืออุปกรณ์ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่คนเราสามารถไปอยู่ในนั้นได้ และสามารถพาเราจากอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง เขาเรียกว่าพาหนะ พาหนะชนิดนี้ มีล้อหลายล้อ มีหลายประตู มีหลายหน้าต่าง แล้วเวลามันแบบวิ่งอ่ะ มันจะร้อง ปูนปูน ปูนปูน เด็กๆเกิดทันไหมอ่ะ เดี๋ยวนี้คือนะ เอ๊ยานพาหนะเนี้ยสามารถอยู่บนพื้นดินก็ได้ หรือสามารถเออทำเป็นรางวิ่งลอยฟ้าก็ได้ ทราบไหมเอ่ย เขาคือ รถไฟนั่นเองค่ะ เด็กบางคนเกิดไม่ทันเนาะอาจจะไม่เคยขึ้นรถไฟ ใครขึ้นรถไฟบ้างอ่ะ เคยขึ้นไหม อ่า มันมีรถไฟที่แบบว่าอยู่บนพื้นนะคะ ข้างล่างนะคะ รถไฟใต้ดินก็มี รถไฟฟ้าก็มีเนาะ ถ้ามาหมดช่วงโควิดอยากให้นักเรียนหาโอกาสนะคะ ไปขึ้นรถไฟกันดีกว่าค่ะ ต่อไปค่ะ คนที่ปลูกข้าวนะคะ เขาก็จะใช้ วัวควายนะคะ มาแล้วก็ลากไปที่นา นะคะ เพื่อเป็นการเตรียมดินสำหรับการปลูกข้าว อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าทำอะไรอ่ะดูภาพค่ะ เดี๋ยวหาว่าครูฝ้ายใจร้าย เขากำลังทำอะไรคะ อ่าถูกต้องค่ะ ไถนานั่นเองอ่าดูนะคะ ไถนาเขียนแบบนี้ ต่อไปค่ะ ช่วงช่วงกับหลินหุ้ยรู้จักไหม อ่าเกิดไม่ทันอีกเด็กๆ เขาคือหมีแพนด้า หมีแพนด้าชอบกินสิ่งนี้มากๆเลย สิ่งนี้ก็คือ อะไรเอ่ย ไผ่ค่ะ ไผ่เก่งมากค่ะ ต่อนะคะ ครูแอนสอนไปแล้ว มันเป็นอวัยวะในร่างกาย อยู่ในท้องของเรานะคะ มีหน้าที่ทำงานร่วมกับกระเพาะอาหารเพื่อย่อยอาหาร เขาคืออะไร แล้วรู้ป่ะมันยาวหลายเมตรมากเลย แต่มันขดอยู่ในท้องเรา ไม่ใช่พยาธินะคะ เป็นอวัยวะนะ อะไรเอ่ย คุ้นไหม ถูกต้องค่ะ ลำไส้นั่นเอง และสุดท้าย เออ เวลาไฟดับ บ้านใครเคยไฟดับไหม แล้วไม่มีไฟฉาย ที่คุณแม่ก็จะเดินไปที่ไปหาของนะคะ แล้วก็จุด ไฟขึ้นมาที่อุปกรณ์สิ่งนั้น อุปกรณ์นั้นมีชื่อว่าอะไร เออ ที่บ้านเคยไฟดับไหม หรือตอนที่เราจะเป่าเค้กวันเกิด เราจะจุดสิ่งนี้ลงไปในเค้ก สิ่งนั้นคือ มีคนตอบนะคะ เทียน เทียนเรียกเต็มๆว่า เทียนไขนั่นเอง เป็นไงไหนแปดข้อใครถูกหมดเลยมีไหมคะอ่าลองสังเกตคำทั้งหมดสิ นักเรียนคิดว่าคำทั้งหมดนี้มีอะไรเหมือนกัน อะไรเหมือนกันเอ่ย อ่ามีคนมองเห็นแล้ว เขาคืออะไร เขาคืออะไร เขาคือสระไอนั่นเองค่ะ สระไอเขียนง่ายนะ ตัวเขาจะโยงๆคล้ายสระโอเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะของเขาคล้ายกิ่งไม้นะ สระไอนะ นึกถึงนะ มันเหมือนกิ่งที่แบบ กิ่งของต้นไม้ที่แยกออกไปจากลำต้นนะคะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคำที่เด็กมักเขียนผิดนะคะ คือคำว่าลำไย ครูฝ้ายจะบอกเทคนิคการจำของคำว่าลำไย ให้นึกถึงลำไยมันขึ้นที่ต้นไม้ใช่ไหม ลำไยขึ้นที่ต้นไม้นี่ก็กิ่งของลำไยเข้าใจไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผลลำไยห้อยลงมา จำไว้นะคะ ลำไยนะคะ เขียนด้วยไม้มลายนะคะ บางคนจะเขียนผิดใช้สระผิด ลำไยนะ เขียนด้วยไม้มลาย เป็นเหมือนกิ่งของต้นไม้นะคะ แล้วผลมันก็ห้อย เทคนิคการจำนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้แล้วว่าเราจะมาเรียนสระ ไอกันเอง วันนี้นะคะเราจึงมาเรียนสระไอกันค่ะอ่านักเรียนเตรียมนิ้วข้างที่ถนัดขึ้นมานะคะเดี๋ยวเรามาเขียนสระไอบนอากาศกันค่ะเริ่มจากที่หัว นะคะหัว ฟึบฟึบฟึบ ลากขึ้น โค้งลงไม่ใช่โค้งลง อยู่ลงแล้วก็ขึ้นเอาใหม่ค่ะ หัว ลากขึ้นไปถึงสูง อยากลงอยากขึ้นเอาใหม่ค่ะเริ่มจากหัว ขึ้นไปอยากลงอยากขึ้นเก่งมากค่ะอันนี้คือสระไอนั่นเองต่อไปเราลองมาออกเสียงไอกันค่ะครูฝ้ายเงียบก่อน เป็นไงเสียงสั้นหรือเสียงยาวไอ ไอ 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 หรือจะออกเสียงเป็นไอ เห็นไหมว่ามันไม่ได้ พยายามออกเสียงไอเป็นยาวแล้วมันก็ไม่ได้ไอ ไม่ได้เพราะนั้นไอเป็นสระเสียง สั้น ไอ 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 ออกได้แค่เสียงสั้นๆสระไอเป็นสระเสียงสั้นเก่งมากค่ะเมื่อเรารู้วิธีการเขียนแล้วรู้จักเสียงของเขาแล้วเดี๋ยวเราไปร้องเพลงแล้วไปเต้นกันดีกว่าค่ะ
ไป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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไว้ใช้สาระไอ ไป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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไว้ใช้สาระไอ ไส้ ไก่ไส้ไก่ไส้ไก่ก็มีเสียงไอ ไข่ไก่มักมีกำไรทำไรมาไฟห่างไกลใจไหมว่องไวอยากใยทั่วไป ไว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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า เรไรชะไหนเฉื่อยชาเงยใครไถนาใช้สาระไอ ไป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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไว้ใช้สาระไอ ไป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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า ลำไยไฟฟ้าไรนาไตปลาตาไว้ใช้สาระไอ ไส้ ไก่ไส้ไก่ไส้ไก่ก็มีเสียงไอ ไข่ไก่มักมีกำไรทำไร มาไฟห่างไกลใจไหมว่องไวอยากใยทั่วไป ไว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 ไอ้ไม้มาลายวางไว้ข้างหน้า เรไรชะไหนเฉื่อยชาเงยใครไถนาใช้สาระไอ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ร้องเพลงเราได้เต้นไปแล้ว ไหนใครเต้นบ้างคะ อ่า ครูลืมบอกตั้งแต่ตอนแรก ไออ่ะมันมีสองไอ ไอที่เราเรียนอ่ะเขาเรียกว่าไอไม้มลาย อ่า ถ้าสังเกตจากเพลงนะเขาจะบอกว่าไอวงเล็บว่าไม้มลาย ส่วนไอม้วนนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไป ซึ่งไอม้วนเนี่ยมันมีแค่ยี่สิบคำบนโลกนี้ ไอม้วนนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เทคนิคการจำ อ่ะ วันนี้เราจะเรียนแค่ไอไม้มลายนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำกันดีกว่าค่ะ เหมือนเดิมครูฝ้ายอ่านก่อน หนูอ่านตาม อ่ะปอไอไป ขอไอไข สอไอใส รอไอไร ลอไอไล หอไอไห คำพวกนี้นะคะมีความหมายหมดเลย มาดูที่คำแรกไปเลยไปเลยอย่างนี้นะคะ ต่อไปไขอาจจะเป็นการไข ไขกุญแจไหมคะ หรือเทียนไขก็ได้ ต่อไปคำนี้ใส เด็กหลายคนใส่เนี้ยเป็นคำกริยาค่ะ เออ เช่นช่างไม้เขาต้องการทำให้ไม้อะมันมีขนาดที่ทำไมบางลงเขาจะมีแผ่นมีดอยู่ข้างล่าง แล้วก็หยิบแผ่นไม้อะค่ะใส ใส การทำให้มันเป็นขนาดที่เล็กลงนะคะ โดยการที่สิ่งของไปโดนกับใบมีดเขาเรียกว่าใส เช่นเดียวกันกับเอ่อของกินเป็นขนมหวาน ใครเคยทานน้ำแข็งใสบ้างคะอ่าน้ำแข็งใสเนี่ยจะใช้ไม้มลายนะ ไม่ใช่ไม้ม้วน มันคือเอาน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆอะค่ะ มาวางนะคะ แล้วเราก็เอากดน้ำแข็งนะคะ สไลด์ไปที่ใบมีด แล้วน้ำแข็งก็จะป่นลงมานะคะ ใส่ภาชนะด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะ ใสคือการจับสิ่งของนะคะ เคลื่อนไปทำให้มีขนาดที่มันเล็กลงหรือเป็น ละเอียดนั่นเอง ต่อไปค่ะ ไรไปใช้กับคำหลายอย่าง เช่นกำกำไร เขาขายของได้กำไรเยอะแยะไปหมดเลยอะ ส่วนไรลอลิง อาจจะเป็นกำไล อย่างเงี้ยกำไลข้อมือนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีไรกับไลไม่เหมือนกัน ถ้าไรใช้รอเรือจะกระดกลิ้น ไร ส่วนลอลิง กระดกลิ้นแค่นิดเดียวค่ะ ไล เห็นไหมคะ ไร ไล ไร ไล อ่า ต่อค่ะ เด็กบ่นนะครูฝ้ายพูดอะไรเยอะแยะ เราเรียนรู้คำมากขึ้น หนูฟังผ่านๆ แล้วหนูก็จำไปด้วย ทำให้หนูแบบมีคลังคำศัพท์อยู่ในแบบ ในสมองเราเยอะเลย ต่อไปค่ะ บรรทัดต่อไปมันมีอะไรเพิ่มขึ้น วรรณยุกต์ค่ะ ไม้เอกและไม้โท ไม้เอกและไม้โทโผล่ขึ้นมา ดังนั้นไม้เอกไม้โทจะวางไว้ที่พยัญชนะต้นนะคะ วางไว้บนหัวของพยัญชนะต้นเท่านั้น แล้วสังเกตสีแดงไหมว่าสีแดง อยู่ข้างหน้าเสมอ ก็คือตัวสระไอไม้มลายของเรานั่นเอง อ่า มาสะกดกันนะคะ กอไอไกไม้เอกไก่ ขอไอไขไม้เอกไข่ สอไอใสไม้โทไส้ หอไอไหไม้โทให้ รอไอไรไม้เอกไร่ ยอไอใยไม้เอกใย เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ มีแค่สีดำกับสีแดงเหมือนเดิม อ้าว แปลว่าตัวอักษรสีดำนี้คือพยัญชนะต้นนะจ๊ะ พยัญชนะต้นหมดเลย เห็นไหมคะ เมื่อโตขึ้นหนูจะเรียนคำที่ใช้หอนำนะคะ หอนำนอ หอนำวอ หอนำรอ หอนำมอ เห็นไหมคะ ครูฝ้ายขาตัวข้างหลังไม่ใช่ตัวสะกดเหรอคะ จำไว้นะ คำที่ใช้สระไอไม่มีตัวสะกด ยกเว้นคำว่า เดี๋ยวบอก เดี๋ยวเรามาอ่านกันก่อนดีกว่า โอเค มานะคะ สะกดนะคะ กอลอไอไกล หอนอไอไหน หอวอไอไหว หอลอไอไหล หอมอไอไหม อ่า มาดูที่คำแรกค่ะ ไกล โห นั่นวิ่งไปสักไกลเชีย ไกล เทคนิคการจำนะคะ ไกล เห็นไหม มันเขียนไกลห่างออกไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ไม้มลายมันไกลออกไปนะ เทคนิคนะ มันไกลนะ ไม้มลายนะคะ เขียนแล้วมันห่าง ห่างไปเนี่ย เห็นไหมคะ ห่างมันห่างไป แล้วเราไกลเหลือเกิน ต่อไปค่ะ ไหน เธอจะไปไหนอ่ะ เฮ้ย เธอจะไปไหน ไหนเขียนแบบนี้ ต่อไปไหว เธอยังไหวอยู่ไหมอ่ะ ไหว ต่อไปค่ะ โอ้โห ใครเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ย น้ำไหลทิ้งเต็มเลย ไหล ใช่ไหมมลาย ต่อไปค่ะไหม เป็นผ้าสวยๆที่เป็นถักนะคะ เออ ไหม ผ้าไหมนะคะ หรือใช่เธอไหมเนี่ย ที่เจอกันเมื่อวันโน้นใช่ไหม อะไรอย่างนี้นะคะ ไหมเขียนแบบนี้นะคะ ต่อค่ะ เจ็บคอ ต่อค่ะ อ่านตามครู คอลอไอใคร ใครเนี้ยเหมือนที่เราถูตัวขัดตัวแล้วก็เป็นเศษแบบหลุดออกมาค่ะมันเป็นคราบเหงื่อนะคะหรือคราบแป้งที่มันติดตามตัวเราแล้วเวลาเราอาบน้ำเราแบบ ขัดล้างไม่หมดก็จะเป็นคราบติดตามตัวเราเขาเรียกว่าไคลค่ะขี้ไคลอย่างเงี้ยค่ะไคลคอรอไอไคล ต่อไปค่ะหอรอไอไหลไม่เอกไหล สะกดค่ะ อ่าไหล มันมีคำที่มีวรรณยุกต์ละเห็นไหมคะ ดังนั้นถ้าพยัญชนะต้นสองตัวเช่นหอกับรอ วรรณยุกต์จะต้องที่อยู่ต้องอยู่ที่ตัวสุดท้ายหรือตัวที่สอง หอรอต้องอยู่ที่รอ จะมาเขียนเอาไม้เอกใส่ที่หอหีบ ตลกเลยนะจ๊ะเข้าใจนะ ต่อไปค่ะ หอมอไอไหมไม่โทไหมโห ใครเผาอะไรเนี่ยไหม้ไปหมดเลยไหม้นะคะเห็นไหมคะวรรณยุกต์จะอยู่ที่ เอ่อพยัญชนะต้นตัวที่สองต่อไปค่ะตออะตะคอรอไอใครไม่เอกใครตะไคร่ อ่าตะไคร่มาดูนะคะที่ไม้เอกจะอยู่ที่พยัญชนะต้นตัวที่สองคำว่าไคร่ ตะไคร่คืออะไรเออเวลาไปเที่ยวน้ำตกอ่ะแล้วมันจะมีเหมือนเศษ เขียวๆติดตามที่พื้นน่ะแล้วเราไปเหยียบแล้วเราลื่น อ่านั่นแหละเขาเรียกว่าตะไคร่ หรือในสายยางเออรดน้ำต้นไม้ที่บ้านเรามองในสายยางนะคะมันมีเศษสีเขียวๆว่าอยู่ในในท่อสายยางหรือเปล่าถ้ามีนั่นแหละเราเรียกว่าตะไคร่นะคะต่อไปค่ะเขียนคล้ายๆกันเลยตออะตะคอรอไอใครไม่โทใครตะไคร้ ครูฝ้ายเขียนเหมือนกันเลยต่างกันแค่ตรงวรรณยุกต์เองค่ะถูกต้องค่ะตะไคร่ที่เป็นเศษอยู่ในน้ำนะคะเป็นไม้เอกแต่ถ้าไม่โทเป็นตะไคร้ตะไคร้คือพืชนะที่เรามาทำอาหารในเครื่องต้มยำใครรู้จักบ้าง จะเป็นลำต้นสูงประมาณนี้เนาะแล้วก็แม่ก็มาหั่นมานะคะหั่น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 ใส่ไปในต้มยำอะไรอย่างนี้ทำอาหารนะคะมีกลิ่นหอมนั่นเองอ่า เขียนคล้ายกันแต่ต่างแค่วรรณยุกต์ต่อไปค่ะอ่านเป็นคำกำไร ไวดี เฉไฉ ไปมา เก่งมากค่ะครูฝ้าย ทำไมไม่เห็นมีตัวอักษรสีฟ้าให้หนูเห็นเลยที่ว่าเป็นคำที่มีตัวสะกด รู้ไหมเอ่ยคำสระไอเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดแต่มียกเว้นไว้คำหนึ่ง ใครทราบบ้าง คำนี้ค่ะคุณครูเขียนให้ดู อ่าใครทราบเนาะจะมีใครรู้ไหมนะ อ่าเขียนให้ดูตัวหนึ่ง สะกดสิทอไอ ทอไอไทยถ้ามีตัวสะกดคำนี้เป็นคำที่ถูกยกเว้นไว้นะคะ ตัวสีฟ้ามาแล้วค่ะ อ่า คำนี้คือคำว่า ทอยอ ทอไอยอไทยเออทอไอยอไทยเป็นคำที่ถูกยกเว้นไว้ว่าให้ยอยักษ์เป็นตัวสะกดเห็นไหมคะ มีคำเดียวนอกนั้นสระไอเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดหมดเลยนะ โอเคนะถ้ามีสองตัวโผล่มาแบบนี้เขาเรียกว่าพยัญชนะต้นนะ เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นสะกดต้องสะกดว่าหอรอไอไหลไม่ใช่หอไอรออุ้ยสะกดไม่ได้หรือไปสะกดว่าหอไอมอไม่ใช่โอเคนะ โอเคนะจำนะ เหมือนเดิมค่ะวันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมสิบข้อไม่เยอะค่ะเขียนวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ยวันที่เดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันที่เขียนเองนะคะเราเรียนกันมาสองเดือนแล้วเนาะอ่าเหมือนเดิมค่ะคำสั่งเติมคำสระไอ แล้วก็เขียนหนึ่งถึงสิบเลย อ่ามาดูที่คำแรกค่ะน้ำแข็ง น้ำแข็งอะไรคะคุณครูใบ้ไปตั้งแต่สอนตั้งแต่ตอนต้นคาบแล้วน้ำแข็งอะไรอ่า เคยทานไหมเอ่ย ค่ะน้ำแข็ง ต่อไปค่ะข้อสอง กำผู้หญิงใส่ เด็กผู้หญิงชอบใส่นะตอนเด็กครูฝ้ายก็ใส่แล้วโตมาครูฝ้ายไม่ชอบใส่แล้วมันเกะกะกำอะไรคะ อ่า กำอะไรกำอะไรใส่ข้อมือ ต่อไปค่ะคำที่สาม มีจุดๆเออ มีอะไร มันจะขึ้นอยู่ตามอวัยวะร่างกายของเราเป็นเม็ดดำๆมีขนาดเล็กมีขนาดใหญ่ค่ะมีอะไรคะเห็นไหมใครเคยมีบ้าง เขาเรียกว่าอะไร ไปถามที่บ้านนะครูฝ้ายไม่บอกนะเพราะว่ามันเขียนง่ายมากมีอะไรคะของครูฝ้ายจะขึ้นอยู่ตรงเนี้ยตรงใต้ปาก ก็มีตรงมีตรงไหล่ก็มี ตรงขาก็มีแต่เป็นเม็ดเล็กๆค่ะไม่ใหญ่ มีอะไรมีอะไรต่อไปค่ะข้อสี่ ทำจุดๆทำอะไร ไม่ใช่ทำอะไรค่ะเวลาคนที่สงสัยจะบอกทำทำไมเป็นแบบนี้อ้าวเผลอใบ้คำตอบ ทำเป็นแบบนี้อ่ะ อ่าเป็นประโยคคำถามค่ะทำเมื่อกี้ครูฝ้ายเผลอบอกคำตอบแล้วนะทำ ทำอ่าทำอะไร <laughs> ใครฟังทันนะไปย้อนนะครูฝ้ายเผลอบอกคำตอบไปแล้วทำจุดๆอ่าต่อไปค่ะ เหมือนเดิมไปดูที่ข้อห้า อยากจุดๆเออบ้านที่ไม่ยอมทำความสะอาดเลย มองไปที่แบบมุมของบ้านนะคะ มุมของบ้านจะมีเศษแบบติดเอาไว้อะที่แมงมุมมันมา เรียกว่าอยากอะไรคะ อยากอะไรเอ่ย อยากอะไร เราต้องทำความสะอาดบ้านเนาะ ถ้าไม่ทำก็จะเห็นตรงเนี้ยขึ้นตามมุมบ้านนะคะ ผนังเพดาน ยากจุดๆอ่า ไม่ยาก ต่อไปข้อหกค่ะ ดอกจุดๆโอ้โห very easy ง่ายมาก ดอกอะไรจ๊ะ ต่อไปค่ะ ข้อเจ็ด จุดๆ ดาว โห ง่ายมาก เป็นชื่อเมนูอาหาร สีเหลืองอยู่ตรงกลาง สีขาวอยู่ข้างนอก เมนูอะไรเอ่ย ง่ายมาก ต่อไปค่ะ ข้อแปด ร้อง <laughs> ร้องอะไรคะ ต่อไปค่ะ ข้อเก้า ห่าง หูห่าง ทำไมเราห่าง เห็นไหมคะ ว่าน้องหมาสองตัวนี้เขาห่างอะไรกัน อ่า และสุดท้าย ว่อง โห ทำไมเธอว่องจังเลยอะ ฟูแป๊บหนึ่งหายไปละ ว่องอะไรคะ วันนี้ง่ายนะ แล้วเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด แล้วก็เป็นคำที่ใช้สระไอค่ะ เหมือนเดิมทำใส่สมุดทีนะคะ ห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องอื่นทำใส่สมุดทอทหาร ไม่ยากเลยกับสระไอไม้มลาย ซึ่งเป็นคำที่มันก็ไม่มีตัวสะกดด้วยนะคะ สู้ๆ เขียนสิบคำสั้นๆ คุณครูใบ้คำตอบไปหมดแล้ว แต่ถ้าคิดไม่ได้จริงๆก็ถามคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ทำด้วยตนเองเขียนให้สวยและสะอาดนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย